สวัสดีครับ
ค่ะ คุณสัญญา ทีเฟกเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ เซ็ต ห้าสิบ ก็อยู่บริเวณราคาเฉลี่ยของทั้งวันนะครับสำหรับเดือนกันยายนหรือเตยูนะครับ
ค่ะ อืม
ก็วันนี้ถ้าใครเล่นเก็งกำไรในวันคิดว่าเอ่อถ้ามีตลาดถ้าราคามีการย่อลงไปบริเวณ แปดสี่หนึ่ง ใกล้ๆ แปดสี่หนึ่ง เนี่ยแนะนำก็ปิดปิดทำกำไรขา short ก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ต้องต้องบอกว่าเซ็ตคงจะแกว่งตัวอยู่แถวๆประมาณ แปดสาม แปดสามหก ถึง แปดห้าศูนย์ เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นใกล้แนวรับแนวต้านบริเวณนี้ก็อาจจะเล่นเก็งกำไรในวันได้สำหรับอีกประมาณเกือบเกือบยี่สิบนาทีสุดท้ายเนี่ยคิดว่าถ้าลงไป แปดสี่หนึ่ง ใครมีสถานะก็สถานะ short ไว้ก็ควรปิดทำกำไรไปก่อนครับ
ค่ะ short ที่บริเวณแปดลงมาใช่ไหมคะ อืม
ถ้าเกิดว่าลงมาใกล้บริเวณแปด แปดสามเจ็ดเนี่ยก็ลองได้นะครับแต่ถ้าถึง แปดสี่เจ็ด หรือ แปดห้าศูนย์ ขึ้นไปเนี่ยแนะนำเปิด short ข้ามวันได้ครับ
โอเคค่ะ นั่นคือ ทีเฟก แล้ว Gold Futures ล่ะคะ
ส่วน Gold Future ตอนนี้ต้องบอกว่าราคาทองคำยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ถือ long เนี่ยก็อาจจะให้ฝืนถือถือต่อถือ long ต่อไปนิดนึงนะครับต้องอดทนหน่อยเพียงแต่ว่าถ้าราคาทองคำหลุด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญมาก็แนะนำปิดทำกำไรไปก่อนเพื่อรอซื้อกลับบริเวณต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญอีกครั้งหนึ่ง
ปิดลองนะรอซื้อที่เท่าไหร่นะคะ
นะครับ
บริเวณ หนึ่งพัน เท่าไหร่นะคะ
ถ้าหลุด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับ
ค่ะ ก็รอซื้อที่บริเวณไหนคะ ถ้าปิดไปแล้ว
หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ หรือต่ำกว่าไปเลยครับ
พันหกร้อยเจ็ดสิบ หรือต่ำกว่านะ
เพราะราคาทองคำเนี่ยปรับขึ้นมาร้อยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญแล้วนะครับ
ร้อยเหรียญ <laughs>
เพราะนั้นเนี่ยการการการปรับลงก็อาจจะประมาณหนึ่งในสามถึงครึ่งหนึ่งนะครับ
อืม
ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าพอหลุด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญเนี่ยก็ขายทำกำไรไปก่อนแต่ถ้าคืนนี้หรือวันพรุ่งนี้มีการเก็งเก็งขาขึ้นขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ก็ทยอยขายปิดทำกำไรไปก่อนได้เหมือนกันครับ
พันหกร้อยเจ็ดสิบห้าถึงพันหนึ่งร้อยเท่าไหร่นะคะ
พันถ้าแนวต้านนะครับมันจะมี หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญซึ่งถ้าเกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญแนะนำให้เปิด short ระยะสั้นได้เลย
อ๋อ เปิด short ได้เลยเนาะ โอเค
ครับ
คืนนี้จนถึงสี่ทุ่มนะ ที่เราเทรดกันอยู่นะคะ ของ Gold Future ใช่ไหมคะ
Gold Future จะเทรดกันถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
โอเคสี่ทุ่ม
รวมถึงตัวสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆด้วยพวกน้ำมัน future ซึ่งช่วงนี้น้ำมันแรงมากใครที่เล่นเก็งกำไรภายในวันอาจจะหันมามองตัวตัวน้ำมันเบรนท์
อืม
future ได้นะครับ
อืมค่ะ
อย่างวันนี้เหวี่ยงกันก็ high กับ low เนี่ยต่างกันหกสิบบาทต่อบาร์เรลเทียว
อ๋อค่ะ
นะครับ
ค่ะ ตลาดทางด้าน future น้ำมันก็แรงเหมือนกันนะคะ โอ้สองสามตลาดนี่จะจะได้ตลาดอะไรสักตลาดไหมเนี่ย
ใช่ครับ <laughs> ก็ตอนนี้ถ้าถ้าเทรนด์ชัดเจนน่าจะเป็นทองเนี่ยเป็นขาขึ้นแน่นอนค่อนข้างชัดเจนเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะอ่าอ่าทองขาขึ้น
อยากจะแนะนำนักลงทุนว่าทองช่วงนี้เวลาย่อแรงๆก็สามารถไปซื้อทองคำแท่งหรือเปิดสถานะ long gold future ไว้ได้ครับ
อืมได้ค่ะ ถ้าเป็นฟิวเจอร์ของประเทศไทยตอนนี้ล่ะคะ ที่ที่ดูซีรีส์ V ใช่ไหมคะ
ครับผมถ้าเป็นซีรีส์ใกล้สุดเดือน V นะครับ
เดือน V
ต อนนี้ราคาอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ
ค่ะ
แนวรับจะอยู่ประมาณ หนึ่ง สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทถ้วนถ้าหลุดตรงนี้ก็แนะนำใครมี long ก็ปิดไปก่อนหรือใครยังไม่มีจะ short ระยะสั้นก็ได้อาจจะได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึงสองร้อยบาทขึ้นไป
short ระยะสั้นเหรอคะ
อ่าอันนี้คือเก็งกำไรสั้นๆจริงครับคือ
ค่ะได้ได้ร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปละฮะ
ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อบาททองครับ
ดิฉันลุ้นอยู่
ถ้าเกิดหลุดสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยนะครับ
ค่ะค่ะอืมนั่นก็ชัดเจนสำหรับ
ครับ
V นะคะ ตอนนี้
ครับผม
Go V ค่ะ อืม ได้ค่ะ ก็ไม่มีข่าวร้ายอะไรที่จะเกิดขึ้นสำหรับตลาดทองใช่ไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ต้องบอกว่าตลาดมองค่อนข้างมั่นใจว่าอย่างน้อยทางอเมริกาต้องมี
ค่ะ
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจบางอย่างอาจจะไม่ใช่ คิว อี แต่อาจจะเป็นการซื้อพันธบัตรหรือมีมาตรการขึ้นมาโดยเฉพาะฝั่ง อี ซี บี ที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะมีการลดดอกเบี้ย
ค่ะ อืม
ในสัปดาห์นี้ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณสัญญาค่ะสำหรับเรื่องราวของ
ครับ